ยะถา พุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อัคคิทานังวารังคันธัง สีวาลีจ
เหมือนตกอยู่ในกระแส เหมือนเห็นแสงบุญสว่างแจ้ง เหมือนหลวงตาคอยเตือนและสอน ทำให้ใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังหมดทุกข์ เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายจะกลายเป็นดีมาก เหมือน ที่ลูกนั้นได้มาพบหลวงตา ชีวิตลูกจึงได้ดี ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพรรดิทำอย่างไร โอ้หลวงตา ทำให้ลูกรู้จัก เมตตา ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีหลวงตานั้น อวยพรให้ หัวใจ อยากให้หลวงตารู้ ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพรรดิทำอย่างไร จักรพรรดิคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ จักรพรรดิทำอย่างไร หลวงตาท่านนี้ มองลูกยังมีความหมาย อบรมจิตใจ ให้เข้าถึงในพระธรรม ทุกคำพร่ำบอก ทุกคำสอนสั่ง ให้เราจดจำให้เราเร่งสร้างความดี หลวงตาท่านน้อมบารมีแห่งองค์พระศรี รวมบุญบารมี ที่เราได้สร้างทุกวัน น้อมบุญนั้นแผ่ ทั่วแดนโลกัน ให้เราจดจำหนทางการสร้างบารมี กราบหลวงปู่พรหมปัญญากราบหลวงตาวิริยธโร รอบวิมานปรับซึ่งภพภูมิ พวกเราพากันน้อมใจ ร่วมกันสวดจักรพรรดิไป สัพเพไปทั่วทั้งสามแดน สัจจวาจา ที่เราได้อธิษฐาน เกิดพบชาติใด ให้เข้าถึงโพธิญาณ ให้ได้สำเร็จ มรรคผลนิพพาน เดินตาม
ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันทันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีเทียคายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปัจจายโน จันตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง พลังอายุโท พลันโท เท โร วันนาโท ปฏิภาณโท สุขังสทาตาเม ทาเว สุขังโส อธิคาชติอายุทานตวาพลังวานังสุขันจะปฏิภาณโท เทียคายุยาสวาโหติยาทยาโทปปัจจติ ติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต เอวังโหตุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมโอนปัจจัยมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมนำอาหารมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญลงทาน ร่วมบุญถวายภัตตาหารเช้า ร่วมบุญสร้างหลวงปู่ บูชาวัตถุมงคล สอบถามรายละเอียดต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ยางงามได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบไลน์ยางงามนะครับกดปุ่มจองเลยบนเพจ Facebook หรือดูบนหน้าจอ YouTube และ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ขอประกาศแจ้งให้ทุกๆท่านทราบนะครับ ตอนนี้ทางสถานธรรมยางงามนะครับ งดรับผู้มาปฏิบัติธรรม และผู้ที่จะเข้ามาที่สถานธรรมยางงามทุกท่านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดอยู่ในช่วงนี้นะครับ เราขอจึงงดรับทุกท่านนะครับ ทำที่บ้านให้เป็นบุญทำที่บ้านเป็นวัดสวดมนต์อยู่ที่บ้านปลอดภัยกว่านะครับ ประกาศเรื่องที่สองนะครับตอนนี้ทางสถานธรรมยางงามนะครับ ได้เปลี่ยนบัญชีการร่วมบุญต่างๆนะครับจากบัญชีธนาคารกรุงเทพเป็นบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับท่านใดนะครับที่อยากร่วมบุญต่างๆนะครับสามารถร่วมบุญผ่านบัญชีไทยพาณิชย์ได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบเลขที่บัญชีไทยพาณิชย์นะครับ ดูบนหน้าจอ YouTube Facebook หรือในไลน์ยางงามได้เลยนะครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่านด้วยนะครับสาธุ